โอชามข้าวต้มแห้งนะคะเขาบอกมาว่าสูตรจากอาม่าสูตรที่บ้าน30 ปีแล้ว
โอ้ใจ
เป็นไง
อร่อยจัง
จะร้องไห้ทำไม
ดีใจที่ได้กินเนี่ย
เพลินเลยนะดูเมนูเพลินเลยนะคุณแม่
จ้า
พามาทานข้าวนอกบ้านดูเมนูเพลินเลยนะถูกใจไหมคะร้านนี้
ถูกใจว่ามันน่ากินไปหมดเลย
ร้านชื่อว่า
โอชามค่ะ
นี่นะคะโอชามข้าวต้มแห้งนะคะตอนนี้อยู่ที่สาขาเอกมัยนะคะร้านนี้นะมี5 สาขาและจริงๆแล้วเปิดมานานแล้วนะเปิดมา8 ปีแล้วเขาบอกมาว่าสูตรจากอาม่าสูตรที่บ้าน30 ปีแล้ว
โอ้ใจ
เอาจริงๆหลายๆคนอ่ะอาจจะยังไม่เคยกินข้าวแห้งหรือว่าข้าวต้มแห้งเลยนะข้าวแห้งมันจะเป็นลักษณะไหนคุณแม่
ข้าวแห้ง
หรือจะบอกว่าเราก็ยังไม่เคยกิน
เออ
จริงด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่แม่ได้กินข้าวแห้งหรือว่าข้าวต้มแห้งข้าวแห้งอ่ะมันจะเหมือนข้าวต้มนั่นแหละคล้ายๆเลยแต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำลงไป
เออ เออ
ทุกอย่างเครื่องเอยใดเอยนี่ก็คือใส่อยู่บนข้าวของเขาเนี่ยเรียกว่าข้าวแห้ง มาแล้วจ้าทุกคนค่ะคือหน้าตาน่าทานมากคือแบบทนไม่ไหวแล้วคือถ้าไม่ได้ทานภายใน3
ช้อน
วินาทีนี้คือจะแบบทนไม่ไหวจริงๆอันนี้หน้าตาน่ากินมากข้าวแห้งเครื่องในหมูข้าวของเขาก็คือเป็นข้าวเกรดส่งออกด้วยในนี้นะคะก็จะมีเป็นเครื่องในต่างๆเนาะเป็นเครื่องในหมูต่างๆนะคะแล้วก็จะมีบะเต็งมาด้วยวิชิมบะเต็งก่อนดีกว่า
อืม ชิมเลยในนี้ บะเต็งบะเต็งบะเต็ง
อร่อยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะแล้วก็มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวจะกินแบบผสมกันก็ได้หรือว่าจะกินแบบแยกกันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยก็จะมีเป็น feel แบบซอสสูตรพิเศษเลยทุกคนราดมานิดหน่อยให้พอแบบว่าได้รสได้ชาติขลุกขลิก
คุกคิกคุกคิก แม่ขโมยนี้นะ
อร่อยมากข้าวนุ่มมากแล้วก็เครื่องในคือนุ่มมากไส้คือนิ่มมาก
ตับก็ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย
เครื่องในเขานะทุกอย่างอ่ะคือทำมาดีมากไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นเหม็นเลยหอมมากอร่อยมากนุ่มนวลเนียนกินกับข้าวคือดีมากทุกคนอร่อยสุดๆน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของเขาอร่อยปรุงมาดีผสมกับซีฟู้ดนิดหน่อยอร่อยสุดๆรสชาติเป็นไงคะคุณแม่คะ
อืม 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 ตัวข้าวกับตัวเครื่องนี่นะกลมกล่อมเลยเนี่ยบะเต็งนะต้มมาได้นุ่มเลยเนี่ยอร่อย
ถ้าเกิดว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันฝืดคอหรือว่าคนที่ไม่คุ้นชินกับการกินข้าวต้มที่แบบไม่มีน้ำเนี่ยเขาก็จะมีน้ำซุปมาให้น้ำซุปเขานะกลมกล่อมเลยแล้วก็มีแบบออกพริกไทยนิดหน่อยเป็นแบบเผ็ดพอดีพอดีกำลังดีแล้วก็สดร้อนๆกับข้าวคืออร่อยมาก
อันนี้ชาชู โห นุ่มเคี้ยวง่ายรสกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลยนะถ้าไม่ต้องการรสจัดนี่น้ำจิ้มก็ยังไม่ต้องเลยนะ
ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
อร่อยอ่ะน้ำที่เขาราดมาในข้าวอ่ะมันกลมกล่อมอ่ะมันรสกลมกล่อมมันเค็มหวาน
มันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
หอม อร่อย
อันนี้คือข้าวแห้งบะเต็งซี่โครงดูซี่โครงเขาดิอุ้ยละล่อนมาก
บะเต็งซี่โครง แต่ ดูอันนี้ดีกว่าเนื้อเยอะเกินไปอ่ะ
เนื้อเยอะเกินไปด้วย เจาะไข่แดงคุณขา
อะ
แล้วก็เอามาราดลงไปบนข้าว
นี่นะเอากระดูกออกไปแล้วนะ
จ้ะ
เนี่ยดูเนื้อสิ
ชิมสิชิมสิ
โอ้โห อืมกลมกล่อมเนี่ย อืม
ไข่ออนเซ็นนี่ทำให้ทุกอย่างมันเข้ากันมันแบบทุกอย่างมันนวลเนียนไปหมดเลยมันแบบยิ่งมัน
อร่อยมาก
feel รสชาติกลมกล่อมเข้าไปใหญ่ซี่โครงหมูเป็นไง
โครงหมูนุ่มรสชาติก็เค็มๆหวานหวานนิ่มอร่อย
มาแล้วจ้ะอันนี้เป็นข้าวแห้งปูคุณแม่ข้าวแห้งปูนะสังเกตนะอันนี้เขาใส่อะไรนะ
ขาแห้งอ่ะ
ข่าแห้งข่าแห้งก็ต้องทาโลชั่นเข้าใจเป้า
ขาไม่ใช่ขา
อ๋อนั่นมันข่าเอาคนละอย่างข่าป่นข่าแห้งปกติจะเห็นเขาใส่ในข้าวต้มปลา
ขาป่น ก๋วยเตี๋ยวเออใช่ข้าวต้มปลา
แต่ว่าอันนี้เขาเอามาใส่ในข้าวแห้งปู
ปู
แล้วไม่ได้มีแค่ปูนะข้างๆมีเป็นไข่ปูด้วยนะเกลี่ยออกมาเห็นไหมนี่คือไข่ปูแล้วลองกินข้าวแห้งปูที่ใส่เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวดูเพราะว่าไม่เคยกินข้าวแห้งปูที่ใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวด้วย
อืม อืมอืม อร่อยอืม
เป็นไง
อร่อยจัง
จะร้องไห้ทำไม
ดีใจที่ได้กินเนี่ยไม่เคยกินแบบนี้ไงมันจะมีปูมีข้าวมีไข่เออเมื่อกี้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะโหมันทำไมเข้ากันอย่างนั้นล่ะ
โอ้โหนั่นน่ะสิตายแล้วปูสดมากคือสดมากแล้วก็ไข่ปูคือแบบดีมากทุกอย่างคืออร่อย
อืม ใช่ สมคำล่ำลือ
มีอีกอย่างนึงที่เขานำเสนอนะคะนั่นก็คือจับฉ่าย
อืมอร่อย
ผักตุ๋นมาดีมากอร่อยมากนี่แหละจับฉ่ายที่แท้จริง
จับฉ่ายเขานี่นะไม่ใช่ว่าคำว่าจับฉ่ายนี่อันนี้แบบของคนจีนเราเนี่ยเขาจะใช้เขาเรียกว่าชุงฉ่ายคือผักโขม
อืม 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 ถูก
มาต้มกับไชเท้าแล้วก็กระดูกหมูหรือหมูสามชั้นก็ได้นี่คือของจีนแท้
อืม อืม ถูกแล้วเวลากินอ่ะมันจะมีกลิ่นผักชงฉ่ายอยู่เป็น feel แบบ
ผักโขม
จะออกขมๆนิดนึงแต่ว่ากินแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของจับฉ่ายของคนจีนแท้ๆนี่อยากให้กินอันนี้เป็นเต้าหู้ทอดแต่ว่าตัดมาเป็นแบบ feel แบบ fry อ่ะ
ลองมั่งลองมั่ง
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเขาแบบเนี้ยก็เป็นน้ำจิ้มถั่วอย่างเงี้ยโอ้ยน่ากินมาก
ลองมั่งลองมั่ง ลองมั่งลองมั่ง
เต้าหู้นี่อร่อยโคตร
อืม เต้าหู้แบบนี้ซื้อที่ไหนอ่ะ
ๆไม่ต้องหาซื้อมากินที่นี่เวลากินอะไรอะไรไม่ต้องไปทำเองเข้าใจไหมกรอบนอกนุ่มในเธอละคือข้างในคือไม่ใช่เรียกว่านุ่มนะเรียกว่าละลายในปาก
อ๋อ อืม เออ
แล้วก็จะมีเป็นของกินเล่นแบบนี้ด้วยเป็นแบบว่าเปาะเปี๊ยะทอดแล้วก็มีกวงเจียเอาเข้าใจละจะมีเผือกทอดผสมไชเท้าทอดเอามารวมกันแบบนี้ก็จะเรียกว่ากวงเจียอร่อยมากเลยเนาะ
อืม ง่าย
แป๊บนึงฉันพูดว่าอร่อยมากเลยเนาะทีมงานพยักหน้าอย่างเงี้ยโอ้ หนูยังไม่ได้กินเป็นไงคุณแม่เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเดี๋ยวแม่ชิมอันนี้อีกอันนึงนะเขาทำได้ข้างในเนี่ยนุ่มนวลเลยแม่ทำเองยังแข็งกว่านี้เลย
บอกว่าอะไร
ไชเท้าอร่อยมากเลยมีอะไรไม่อร่อยมั้งเนี่ย
ข้างในนิ่มมากข้างในเป็นครีมดีมาก
เดี๋ยวลองเผือกลองเผือกเอาฉ่ำๆเลย
เป็นไงเผือกเป็นไง
อืม
โอ้โหยังไง
อร่อยเผือกก็นิ่ม
อืม
เผือก texture ของเขาอ่ะมันจะมีความนุ่มนวลมีเผือกที่มันเต็มที่อ่ะเข้าใจคำว่าเต็มที่ไหม
ไม่ เผือกที่มันเต็มที่แปลว่าอะไร
เผือกทั้งนั้นอ่ะ
ก็เขาใช้เผือกทั้งนุ่นนะ
เวลาเรากินอ่ะมันก็จะกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างใน ถ้าเผือกทั้งก้อนเอาลงไปทอดก็ไม่เหมือนกัน texture คนละแบบ
จะทำเหรอ
ไม่ทำตอนนี้ให้ลูกพามากิน
ที่ไหน
โอชามราชพฤกษ์ก็มี
โอ ถูกต้องนะคะมีหลายสาขามากนะคะโอชามนะคะมี5สาขานะคะเป็นข้าวต้มแห้งสูตรที่บ้านเขาที่คิดค้นกันมาเป็นแบบทำกินเองที่บ้าน feel แบบรสมือแม่รสมืออาม่า30
อืม สูตรอาม่า
ปีมาแล้วนะจ๊ะแล้วก็ร้านเปิดมา8
อืม
ปีแล้วการันตีความอร่อยได้เลยนะคะมาทานกันได้นะคะโอชามมีทั้งข้าวแห้งมีทั้งของกินเล่นต่างๆนานาแล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นเต้าหู้
ใช่ ยังมีอีกหลายรายการเลย
นมสดอร่อยมากอันนี้คือแบบ
ร้านนะคะจะเปิดทุกวันค่ะ9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะมาได้นะคะ
ครั้งหน้านะคะแม่ชิก๊อตจินะคะจะพาไปไหนไปกินอะไรนะคะต้องรอติดตามนะคะวันนี้พวกเราขอตัวไปกินต่อก่อนบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ รับรองค่ะ